อะไรให้ทำให้ฉันเป็นมือระเบิดที่ดี ถ้าฉันเป็นมือระเบิดที่เลวระยำฉันคงไม่มานั่งสนทนากับนายตรงนี้หรอกจริงไหม ลอยละวะ พวกแกทุกคนไม่มีทางรอดไอ้นี่ไปได้หรอก ไฟยาวคู่โพเทเซียมขอแลกอีกสักหน่อยกระตุกสายไฟอีกแน่แล้วก็ตูม ฉันตาบอดไปหนึ่งข้างฉันเป็นไอ้สกอตตาเดียวผิวดำ พวกมันมี มีมากกว่าฉัน แล้วไง พวกแกทั้งหมด ภูมิใจและมั่นใจล่ะสิที่บนหนังหัวพวกแกมีลูกตาเต็มไปหมดมาจากการฉันซิฉันจะรอปูกอดกบกับรอกับพวกแก กับอานิทานหลอกเด็กไร้สาระจนกว่าพวกแกจะออกมา อ่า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 โอ้แล้วพวกมันจะต้องเอากรรมแตะให้พวกแกกันไหม ในนรก